สวัสดีทุกผู้ชมทุกคนทุกท่านนะจ๊ะอยู่ผมในรายการ ManYouGamer Channel นะครับเช่นเดิมเช่นเคยเพิ่มเติมคือ skin เปลี่ยนนะครับ ใส่เสียง เอ้ย เราจะมาสอนเอาเสียงเอฟเฟกต์นะครับหรือสอนดาวน์โหลดเสียงเอฟเฟกต์มันเองนะครับ เข้าไปที่ Play Store ของคุณนะครับ ทุกเครื่องต้องมีครับเชื่อผม กดเข้าไปคำว่าเสียงเอฟเฟกต์นะครับ ก็ดาวน์โหลดมาครับ อันนี้เลยนะครับ อันนี้ดาวน์โหลดมา โอเคเนาะแล้วก็ จะมีES File Explorer เป็นในการช่วยนะครับ ก็ดาวน์โหลดมาเช่นเดิมนะครับ เหมือนกันนะ โอเคก็ดาวน์โหลด ES File Explorer มา ขั้นแรกครับดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วทั้งสองโปรแกรมใช่ไหมครับ ก็ทำการเข้า ES File Explorer ไปนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ โอเคครับ แล้วเราก็กดมาที่ ขีดสามขีดด้านซ้ายมือนะครับ เรากดไปที่คลังเก็บนี่ตอนนี้มันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมกดคลังเก็บครับแล้วกด app ของคุณนะครับ โอเคเดี๋ยวรอมันแป๊บนึงเนาะ เดี๋ยว รูปภาพมันไม่เห็นขึ้นอ่ะ โอเคมันไม่ขึ้นช่างมันครับ นี่หาคำว่าเสียงเอฟเฟกต์นี้นะครับ ก็กดรูป Android นะครับ Android นี่สำรองก็กดไปครับ กดไปครับอ๋อของผมมันเขียนทับไปแล้ว เขียนทับไปเลยครับ โอเคครับ กดไปครับ หลังจากนั้นให้กด เดี๋ยวกดตรงนี้นะครับ ไอ้ผู้ใช้แอปนะครับ แล้วกดไป ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ เอามาไหม กดตรงนี้ เฮ้ยใจเย็นครับ ใครอย่าเพิ่งทักครับตอนนี้ อ้าวชิบหายละโอเคครับ กดออกเข้าใหม่ไปเลยครับ ง่ายดีแล้วก็กดไปที่ SD card ของคุณนะ มันจะอยู่ที่ SD card นะครับ แล้วก็กดนี่ครับที่มันมีคำว่า ES file เนี่ยวงกลมนี้ขึ้นอยู่นะ โอเคก็กดเข้าไปครับ อย่างนี้ app ครับ นี่ครับมันจะมีเสียงเอฟเฟกต์อยู่นี่ไงที่เราสำรองไว้นะครับ ก็กดค้างไปครับ แล้วก็กด ลูกน้ำหรือจุด3จุดนี้นะครับ แล้วกดไปที่แตกไฟล์ไปที่ครับ ที่นี่แหละครับ กดตกลงไปเลยครับ รอแป๊บนึงครับ มันหลายไฟล์มากนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ก็คงจะไม่เสียหายอะไรเนาะ โอเคครับ มันจะได้โฟลเดอร์มาแบบนี้ครับ ก็ให้กดเข้าไปครับ กด res นะครับ res กดเข้าไปแล้วก็กดนี่ครับ DRAWA อะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่ดิ กดลืมครับ เดี๋ยวไฟเสียงอยู่ในไหนวะ ลืมละ ชิบกายแล้วไง เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะครับ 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 หาก่อนนะ ก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ หา อ้าว นี่ไงครับ RAW ครับ ก็คุณพลอยครับช่วยเบาเสียงนะครับ มันจะติดลิขสิทธิ์เพลงนะครับ โอ้โห นี่ครับ มันอยู่ใน REW เอ้ย RW นะครับ ก็นี้ครับจะเป็นเสียงเอฟเฟกต์ของเราก็ ลองเปิดดู เพลง อุ้ย เอฟเฟกต์นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับ มีแต่เสียงเอฟเฟกต์โอเค โอเค ทั้งนั้นนะครับ ก็ย้ายโฟลเดอร์นี้ไปซะนะ มันจะได้ไม่มาปนกับคนอื่นนะ ก็เอาไปไว้ที่ไหนดี Music Show ไม่เอา ไม่เอา ไปไว้ที่ดาวน์โหลดแล้วกัน โอเค แล้วก็วางไป โอเคครับ แค่นี้ก็ได้เสียงเอฟเฟกต์มาเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ผัดใส่หอมอร่อยชื่นใจนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม ยี่ไปแล้วนะ ใครทักเฟซมาวะ